สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม วันนี้ผมจะมาพาดูกิจกรรมใหม่ครับผม แจกของฟรี สำหรับสายฟรีนะ สายเติมก็ได้แหละ อืม นี่ก็จะเป็นนี่ เทศกาลพลุ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบอันแรกเลยนะ อันนี้ ตลอดฤดูร้อน มา ตลอด ผิด ตลอดฤดูร้อน อ่ะ มันก็จะมีให้เล่นตรงนี้ทั่วไป ใช้ทีสิบ น้ำม่วง นี่ก็จะได้ของตามเนี้ย นี่มีพัด มีใบนี่ ไว้ท้าสู้บอส แล้วผมพาไปดูอีกรอบ เงินสดพูดนี่ก็ไว้สุ่ม อ่ะ แล้วก็หมดยากก็จะมี ใช้ทีละสิบหก กระป๋องม่วง อ่า ของในกล่องก็ผมก็รับแล้ว ผมเล่นไปหมดแล้ว ใช้รวมรวมประมาณก็ว่า ก็ประมาณ แล้วผมนับให้ดีกว่า แปดสิบละ อ้าว โอ้โห ผู้ช่วยคนออกมางั้น อ่ะ ประมาณร้อยสี่สิบสี่มั้ง ประมาณนั้นทุกคน แล้วก็มาดูตรงร้านค้ามินิ นี่ พัดที่เราได้มาก็สามารถเข้ามาในร้านค้าได้ นี่ผมขอแลกใบดำเลยดีไหม สองใบ เฮ้ย ผมเอากรอบรูปดีกว่า สวย <laughs> ไม่ทันแล้วว่ะ เออ มีใบรีด้วยนะทุกคน ใครอยากได้ก็มาเล่นได้ทุกคน อ่ะ ก็สามารถมาเล่นต่อได้นะ นี่ส่วนพลุตรงนี้นี่ไง พลุเย็นก็สามารถมาสุ่มได้ แล้วผมก็สุ่มไป ไป สุ่มห้าครั้งไป ถ้าได้กล่องทองนี่ดีมากเลยกล่องกลาง เรียบร้อย เข้ม เฮ้ย ได้ของสีม่วงอยู่นะ นี่นะ ดีแล้วเนี่ย อ่ะ ส่วนตอบแทนก็มาอ่านภารกิจกันได้ครับผม เล่นผ่านด่านสนุกสนุก ยี่สิบ ครั้ง แล้วก็วันนี้รีเซ็ตสวนสนุก ด่านยากสามครั้ง รีเซ็ตได้ด้วย ไหนรีเซ็ตตรงไหนทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่ารีเซ็ต รีเซ็ตตรงไหนวะ อ่ะ ใครรู้ก็สามารถบอกได้ครับผม อ่ะ ส่วนตรงนี้ก็ไปเลือกทีม ผมก็ไม่รู้ นี่ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่สู้บอส อ่ะ นี่ผมฆ่าบอสราชาทะเลลึกแล้ว นี่ก็จะใช้ใบตรงนี้ที่ผมบอกตอนแรกว่าเล่นได้อะ อ่ะ ประมาณนี้ทุกคน อ่ะ สำหรับกิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วทุกคน อ่ะ ใครที่ชื่นชอบขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อ่ะ มาดูกิจกรรมนี้ จะอยู่ถึงวันที่อะไรทุกคน อ๋อ มันจะเปลี่ยน มันจะดีไปเรื่อยทุกคน อ่ะ เหลืออีกเก้าวันทุกคน อีกสิบห้าชั่วโมง สองนาที ห้าสิบเอ็ดวิ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ